ขอดูหน่อยสิ
Jenny likes
อ่า
reading comics.
อ่า
He doesn't
อ่า
like playing chess.
เอ๊ะทำไมเจนนี่แล้วเราเติม S นะคะ เพราะอะไรนะคะ
อืม เพราะว่า
เจนนี่กี่คนคะ
พระเอกกับพระเอกพจน์มีหนึ่งคน
อ่า
แล้วถ้ามีประธานหนึ่งคนต้องเติม S หรือ es
อ่าจำได้หรือยังคะ
จำได้แล้วเอก
ตอนแรกลืมเหรอคะ
พจน์ พระเอกพจน์
อืม พระเอก เอกคือไม้เอกถูกไหมคะ
ไม้เอกมีหนึ่ง
โอเค แล้วอีกอันนึงพระหู
พหูพจน์
หูยังไง จำยังไง
พหูมีสอง
อ่าแปลว่า
ห
แปลูว่าอะไร ถ้าประธานทำไมคะ
ถ้าประธานมีสองคน ไม่ต้องเติม S หรือ es
ใช่ไหม
ใช่
อ่ะ โอเคนะ อ่ะทำข้อต่อไปเองได้ไหมคะ ไหนดูหน่อย
ได
ข้อ้ ต่อไปยังไงเอ่ย
กำลังทำอยู่ครับ
อ่า อ่านให้ฟังหน่อยข้อสี่ค่ะ
ลี
รีอะไรคะ
doesn't like skateboarding.
อืม
He like
he นี่กี่คนคะ
He หนึ่ง
he หนึ่ง แล้วอะไรต่อคะ
He like
he หนึ่งต้องอะไรไหมคะ
ต้อง
ต้องอะไรคะบอกหน่อย
เติม s เติม s
เติม s เพราะอะไรคะ
painting มีหนึ่งคน
มีหนึ่งคน
อันนี้ John and Gary
ฮะ ไหน
เนี่ย
อ่ะทำยังไงดีคะ
จอห์น
กี่คนนะ
สองพหูพจน์
ทำยัง อ้าวเขียนยังไงเอ่ย
ต้องไม่ต้องเติม s หรือ es
อืม
taking photo
ถูกหรือเปล่า
ถูก
ถูกไหมคะ
ถูก They
They คืออะไรคะ พวกอะไรคะ
อืม พวก
พวกเขา
อืม พวกเขา
พวกเขากี่คนคะ พวกอ่ะ
พวก
เออ
สองถึงกี่คนก็ได้
สองถึงแปดสิบ
สองถึง infinity
อ่ะ แปลว่า แปลว่าอะไรเอ่ย
แปลว่า
คำตอบต้องเป็นยังไง
ต้องไม่ต้องเติม s หรือ es
อ่า ถึงข้อไหนแล้วเนี่ย ข้อห้า เพราะฉะนั้นเราตอบเป็นอะไรนะคะ
Don't like
Don't like
ไม่ต้อง doesn't like
อืม อ่า ข้อสุดท้ายใช่ไหมคะ
Emma
เอมม่ากี่คนคะ
like cooking หนึ่ง
ต้องตอบเป็นอะไรคะ
K E S She หนึ่ง doesn't อุ้ย เขียนสระ
ยากไหมคะ
ไม่ครับ
ง่ายขึ้นไหมวิธีจำง่ายขึ้นไหมคะ
ง่ายขึ้น
ทวนให้มาใหม่อีกทีได้ไหมคะ
ได้ อืม
เรื่อง verb ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่าไหนบอกมาใหม่อีกทีหนึ่งจำยังไงนะจำยังไง ประธานเอกพจน์ม
ประธานเอกพจน์มีหนึ่งคน
ี ไม่ได้ยินเลยไม่มั่นใจ
ต้องเติมประธานเอกพจน์มีหนึ่งคน ต้องเติม S หรือ E S
จำยังไงว่าเป็นหนึ่งคน
เอกมีหนึ่ง
เอกไม่เอกใช่ไหมอืม
เอก อืม
แล้วอีกอันนึงอะไรคะ
อืม พหูพจน์
อืม
มันมีสองคน ต้อง
ถ้าประธาน
ไม่ต้องเติม S หรือ E S
ถ้าประธา
ถ้าประธานมีสองคนไม่ต้องเติม
น
S หรือ E S
อ่ะ แล้วเราจำยังไงว่าสองคน
หู
พระห
พ
ู
หู หูมีสองหู
โอเคไหมจำ
แต่บางแต่บางทีมีหนึ่งหูก็ได้ถ้าเป็นคนพิการ
เฮ้ย แต่คุณมีหูซ้ายหูเดียวนะ
คนมีสองหู
เฮ้ย คุณมีหูซ้ายกี่หูอะ
หูซ้ายหนึ่งหู <laughs> แล้วก็หูขวาหนึ่งหู
อ่ะจำได้ไหมคะ
จำได้ครับ
จำง่ายขึ้นไหมคะ
จำง่ายขึ้นครับ
อืม เราเจอหนึ่งคนขีดหนึ่งเลย เอกโอเคไหม
อืม แต่ถ้าเจอสองคนก็ขีดหู สองหู แต่ละข้าง
เอกนะคะ เอกพจน์ประธานหนึ่งคน เราเลยเติม S หรือ E S ให้เขาหน่อย เขาจะได้ไม่ต้องเหงา โอเคไหม
อืม
เขาจะได้ไม่ต้องเหงานะ อืม บาย
บาย